ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องฟังนะคะ เพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพูดถึงในเรื่องของเงินงานแล้วก็ความรักนะคะ ทุกสถานะเลยค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ณัฏฐ์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะกับความเป็นตัวตนของชาวพิจิกค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนเมษายนเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดีนะคะ โอเค เอ่อ พลังงาน energy ของชาวพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าด้วยความที่ชาวพิจิกอะถึงแม้ว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำก็จริงก็ตามนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่น้ำปกติอะสิ มันคือน้ำร้อนนะคะ <laughs> ดังนั้นไพ่ใบสุดท้ายอะบ่งบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณมีความเครียดมีความกังวลใจแล้วก็คือมันไม่ได้ส่งผลกับแค่ตัวคุณนะคะ มันส่งผลไปถึงคนรอบข้างคุณ ดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย เพราะบางทีอะค่ะ คนเขาอาจจะเข้าหน้าเราไม่ติดโดยเฉพาะกับบริวาร อ่า จริงๆแล้วนะคะ ถ้าลดความ เอ่อ ความเกลี้ยกล่อมลงไปนะคะ ลงไปได้สักนิดนึงอะค่ะ บรรยากาศโดยรวมมันอาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆชาวพิจิกเองอ่ะนัดมองว่ากับไพ่ใบแรกนะคะ มันดูสบายๆ มันดูชิลๆนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ามันเครียดมันกดดันในเรื่องนี้หรือเปล่า แต่นัดมองว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะคะ เรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของการเงินค่ะ นัดจะเปิดไพ่พร้อมกันไปเลยนะ ระหว่างการเงินกับการงานค่ะสามใบนะคะ ก็คือในเรื่องของการเงิน แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของการงานค่ะ อ่า ที่เครียดอะที่แบบค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดหน่อยอะนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเงินเรื่องของงานนี่แหละนะคะ การงานน่ะมีปัญหาเข้ามาพอสมควรเลยนะคะ แล้วมันส่งผลทำให้ตัวคุณนะคะนอนไม่หลับหรือบางทีมันอาจจะถึงขั้นนอนฝันร้ายเลยโดนกดดันนะคะ จากผู้ใหญ่บางทีเขากดดันยอดกดดันผลงานหรืออะไรบางอย่างค่ะ ในเนื้องานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะต้องสู้พอสมควร บางทีช่วงนี้คุณอาจจะต้องเจอกับลูกค้าที่ดีลยากนะคะ หรือต้องเจอหรือว่าต้องทำงานกับคนที่จัดการได้ยากค่ะ มันเหมือนกับต้องใช้พละกำลังขั้นสุดยอดอะใช้ลมปราณขั้นสูงสุดนะคะ ในการที่จะทำงานแต่ละงานเพื่อที่จะให้ผ่านมันไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะทำธุรกิจเองนะคะ หรือว่าค้าขายเองอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะเจอกับลูกค้าที่มันค่อนข้างที่จะแข็งอะหรือเนื้องานที่มันค่อนข้างที่จะยากค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ลองดูนะ สังเกตดูว่าชาวพิจิกเองอะค่ะ คือ ตัวปัญหาเนี่ยมันมีขึ้นมาในไพ่ใบสุดท้ายอะหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่ใบแรกอะมันก็ดีนะสำหรับสองอันเนี้ยนั่นหมายความว่าคุณยังจัดการได้นะ และถ้าเกิดว่าคุณนะคะทำพลังงานของคุณหรือว่าทำอารมณ์ของคุณนะให้มันเป็นบวกอะค่ะเข้าไว้อะทุกอย่างอะมันสามารถผ่านไปได้ ไม่ต้องกังวลเกินกว่าเหตุนะคะอืมคือนัทรู้สึกว่างานอะที่เจอหรือสิ่งที่เจอมันยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ไปอินกับไอ้ส่วนตรงเนี้ยหรือว่าไม่ลงไปแบบ เอ่อเอาใช้ใจลงไปแบบเล่นกับมันเยอะค่ะ พยายามถอยตัวเองออกมาดึงอารมณ์ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันอาจจะจัดการได้ในเรื่องของการงานไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นมานะคะ สามารถ ขอพรกับพระแม่ลักษมีได้พระพิฆเนศได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินน่ะในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะโดนตามทวง ยืมนะคะ งวดรถหรืออะไรต่างๆ งวดที่ต้องผ่อนบ้านต้องผ่อนหรืออะไรบางอย่างค่ะ ที่มันกระชั้นชิดเข้ามาแล้วอะนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกหนีไม่ได้ด้วย แล้วเงินที่หามาได้ส่วนใหญ่ค่ะ ก็คือจะเอาไปให้กับบริวารก็คือลูกหลานคนที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอะค่ะ คือเงินที่อยากที่จะเอาไปใช้อะไรบางอย่างในเรื่องของส่วนตัวมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่จะต้องจัดการ ดังนั้นเองอะมันก็เลยส่งผลทำให้ตัวคุณสภาวะทางอารมณ์ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็ส่งผลกระทบกับคนรอบข้าง กับไพ่ใบแรกนะคะ ในในเรื่องของการเงินนะคะ คือเวลาคุณไปจะไปหยิบยืมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่มาหยิบยืมเงินคุณนะคะมันไม่สามารถที่จะไปได้ คุณไปยืมเขา เขาก็ไม่ให้ เขาไม่ยืมเรา เราก็ไม่มีให้เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นฟีลนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความที่แบบว่า หมางใจกันเบาๆนะคะ แต่เขาก็ต้องเข้าใจแหละนะคะ สภาวะของคุณมันไม่ใช่ว่าจะสามารถให้ใครยืมได้อะขนาดตัวเองก็คือยังจัดการได้ยากเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อน ว้าวไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่คู่รักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวพิจิกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดคุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ เรียกได้ว่าเป็น first impression เลยอะคือเขาเรียกว่าอะไรรักแรกพบอะค่ะ เออแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณรู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะเคยไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนว่าขอให้ได้เจอคนนี้สเปคเป็นแบบนี้เลยนะ list หนึ่ง สอง สาม สี่ และเขาคนนั้นค่อนข้างที่จะตรงสเปคของคุณมากพอสมควร โอเค คือไม่ lucky in game ก็ lucky in love แล้วกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทั้งเขาและเราอะต่างรู้สึกพอใจถูกตาต้องใจซึ่งกันและกันด้วยนะถือว่าดีนะ คนโสดนะ ชาวพิจิกคนโสดนะ แสดงตัวด่วนเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ คือนัทรู้สึกว่าคุณไม่ได้คุยคุยกับคนแค่คนเดียว หรือเขาคนนั้นก็ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว คือหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันมีตัวเลือกอยู่ค่ะ แต่ถามว่าคุณกังวลใจไหม ก็ไม่ได้กังวลใจ รู้ รู้ก็ไม่ได้สนใจ หรือว่าไม่รู้ก็เฉยๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ในสถานะคนคุยคุยกันนะคะ คนที่อยู่ในลัคนาราศีตุลอาจจะอาจคนคุยคนนั้นน่ะอาจจะอยู่ในลัคนาหรือว่าราศีตุลหรือว่าเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ บรรยากาศอ่ะมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้แหละค่ะ คือบางทีอ่ะก็อาจจะหายไปนะคะ หรือว่าบางทีอ่ะก็คือมามาหายหาย แต่โดยรวมนะคะ โดยภาพรวมแล้วว่าจัดอยู่ใน อยู่ในลักษณะที่ว่าสามารถไปต่อกันได้ ต่อมานะคะ เรามาดูคนที่มีคู่แล้วค่ะ มีแฟนหรือว่ามีภรรยา มีสามีแล้วนะคะ กับไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะไพ่สามใบแรกอ่ะคือคุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดอยู่แล้วด้วยด้วยเรื่องเงินก็ดีเรื่องงานก็ดีหรืออะไรบางอย่างก็ดีมันก็เลยส่งผลกับชีวิตคู่ด้วย คือเรื่องของคนโสดอ่ะเรากังวลใจเราทุกข์ใจอ่ะแน่นอนว่าเราจะไม่ได้เอาไปบอกใครหรอก หรือว่าไม่ได้ไปบอกกับคนคุยของเราหรอกนะคะ เพราะว่ามันคือปัญหาของเรา แต่ทีเนี้ยพอมันมาอยู่ใน part ของชีวิตคู่แล้วอะค่ะ แล้วยิ่งคนคนนั้นนะถ้าเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลด้วยหรือว่าราศีอะไรที่มันมีปัญหาในเรื่องของงานเรื่องของเงินเหมือนกันน่ะ ทีเนี้ยบรรยากาศมันก็เลยจะค่อนข้างมาคุหน่อยนะคะ กับตัวคู่ของคุณนะพูดอะไรนะคะ ก็ดูจะผิดหูทำอะไรก็ดูผิดที่ผิดทางผิดเวลาตลอดเลยนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือคู่ของคุณก็ได้นะ สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้มันก็เลยเป็นฟีลแบบเออให้ ให้ คุยกันน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าพอหันหน้าเข้าหากันทีไรก็จะทะเลาะกันทุกทีเลย แต่โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่ายังรักกันดีอยู่ค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกันนะ คนที่จะเป็นกาวใจให้ก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่อะค่ะ ที่เขาจะคอยมาแบบเฮ้ยดักนิดเบาหน่อยต้องอภัยกันนะ ช่วงเวลายากลำบากต้องแบบอยู่สู้กันไปนะ อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นฟีลนี้นะคะสำหรับ ชาวพิจิกค่ะ เปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ให้สามใบสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไร รู้ทุกอย่าง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวอ่ามาแล้วนะ สิ่งดีๆจะเกิดผลประโยชน์ อืม ถือว่าจบค่ะ เป็นไพ่คำแนะนำที่ดีนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว นั้นรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นน่ะ เราก็ต้อง มีสภาวะจิตใจที่พร้อมรับสิ่งดีๆด้วยแบบโห ไม่ใช่แบบเรื่องราวดีๆมาแต่ใจเราแบบหม่นหมองอ่ะ มันก็มันก็ดียากนะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ดังนั้นน่ะความรู้สึกของเราอ่ะ เขาถึงบอกไงว่า กฎของแรงดึงดูดอะ เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกดาวเรื่อง เรื่อง เรื่องไม่ดีอะ มันก็จะเข้ามาหาเรา แต่เกิดเรารู้สึกโอเคอะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาหนักแค่ไหน เราก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ